นี่อย่างกับดูซีรีส์เกาหลี เออ มีคนแบบผู้
เออ
ผู้หวังดีแต่ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายก็ไม่แน่ใจ <laughs>
เออ
แอบเอาเอกสารใส่ซองไปยื่นให้อย่างเงี้ยเหรอ เออ แล้วก็ต้องแบบ
เออ
พระ พระเอกก็ต้องแบบว่าอาศัยความกล้าหาญที่จะกล้าเปิดโปงเปิดเผยตัวตนอะไรอย่างงี้เหรอ เออ <chuckles> อันนี้มันซีรีส์เกาหลีเลยนะ แต่เนี่ย
<chuckles>
พาดพิง พาดพิงหลายหน่วยงานและพาดพิงหลายบุคคล
อืม
หน่วยงานหนึ่งที่โดนพาดพิงแล้วเอาจริงๆแล้วนะ หน่วยงานเนี้ยถูกพาดพิงอยู่หลายครั้งมากเลยนะ เวลามีการเปิดเผยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับส่วยอะที่จ่ายนอกจากจ่ายไปยังเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วเนี่ย
ครับ
หน่วยงานนี้จะมีชื่ออยู่ตลอดเลย นั่นคือนักข่าวกับสมาคมสื่อสมาคมนักข่าวอะไรอย่างเงี้ย คือ คือจะมีอย่างเงี้ยอยู่ตลอด
อืมๆ
แล้วในการแถลงเมื่อวานของทนายตั้มเนี่ยนะคะ ก็มีการพาดพิงไปถึงสมาคมนักข่าวด้วยนะ เมื่อวานทางสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ก็บอกว่าเอ๊ะการแถลงที่ไปพาดพิงแบบเนี้ย ทางสมาคมไม่นิ่งนอนใจนะ ได้มีการตรวจสอบข้อมูลกับทนายสิทธาอย่างเร่งด่วน โดยได้รับการยืนยันจากทีมงานนายสิทธาว่า ข้อมูลที่นำมาแถลงไม่ได้เกี่ยวข้องกับสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยแต่อย่างใด องค์กรที่ถูกอ้างถึงคือสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย คุณผู้ชมฟังดีๆนะ มันคนละชื่อกันนะ
อาต่างกันนะ เออมันมัน
มันคนละชื่อกันนะ
แต่มันคล้ายกัน แต่ว่าคน
เออ
คนละชื่อ ใช่
คือคล้ายกันมาก
นะ คือ
สมาคมที่เขาออกมาพูด
สมาคมที่
เขาบอกเขาพูด อ่ะ ค่ะ
ชื่อสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ นักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
อืม
อันเนี้ย นี่เป็นสมาคมที่เขามีนาย๊งนายกอะไรแล้วออกแถลงการณ์อันนี้ใช่ไหม แต่ใน
อืม
ใน ในข่าวของคุณสิทธาเนี่ย สมาคมนักข่าว นสพ หนังสือพิมพ์ ไม่มีคำว่านักหนังสือพิมพ์ อา
แต่ แต่ปรากฏว่าสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยไปตรวจสอบเบื้องต้นในระบบการจดทะเบียนของสื่อมวลชน ไม่พบชื่อองค์กรนี้ค่ะ
อืม อา
ไม่พบชื่อองค์กรนี้ตามที่ทีมงานของทนายสิทธากล่าวอ้างแต่อย่างใด
นะ
จึงขอเรียกร้องให้ทนายสิทธาออกมาพูดให้ชัดๆไปเลย
อืม
เหมือนที่ออกมาพูดให้ชัดเรื่องตำรวจอะ
ครับ
ระบุชื่อเสียงเรียงนามอะ ออกมาพูดให้ชัด
อา
ปรากฏว่า
ได้ ครับ
ทนายตั้มเนี่ย ทนายตั้มนี่ก็แบบว่าไม่แผ่วเลยนะ พอสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์
อยากอยากให้ชัดใช่ไหม อยากเอาให้ชัดใช่ไหม?
อยากให้ชัด ก็ออกมาบอกเลยว่า
อา
เอาอย่างนี้นะ คุณน่ะไปถามคนในดูหรือยัง ทนายตั้มเนี่ยนะคะ ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่า ผมถามคำเดียวอ่ะ คุณถามคนในของคุณหรือยังว่าได้รับเงินใครไหม ผมใบ้ตัวย่อให้นะ ตำแหน่งอุปนายกชื่อวอแหวน เอาเลขบัญชีด้วยไหม เลขบัญชีธนาคารกสิกรไทย
อืม
เจ็ดห้าแปด เอ็กซ์ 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 เนี่ย นี่ เปิดหน้าเลย
โอ้โฮ
เปิดหน้าชนเลยว่า เมื่อกี้ทางทีมงานบอกว่า
อา
อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่สมาคมของคุณค่ะ เป็นอีกสมาคมหนึ่ง แต่ทนายตั้มบอกสมาคมคุณนั่นแหละ อุปนายกชื่อวอแหวน เลขบัญชีนี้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 
เออ
เมื่อวานเนี้ยคุณ คุณพี่ก้อง คุณผู้ชม ดิฉันเซิร์ชใหญ่เลยนะ
ครับ
ใน Google อุปนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์ ไม่มีอ่ะ ไม่รู้ว่าวอแหวนที่ว่าเนี่ย ชื่อ ชื่อเล่นหรือชื่อจริง หรือพี่ก้องมี พี่ก้องมีข้อมูลไหม
อืม คือ คือ เขามีแถลงการณ์อีกฉบับหนึ่งอีกนะ มีคำชี้แจงอีกฉบับหนึ่งของ ของสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะ
อืม
เอ่อ เขาก็บอกว่า วอแหวนเนี่ยมี สี่ คนนะ วอแหวนเนี่ย
อืม
นะ
ค่ะ
เอ่อ วอแหวนในสมาคมที่เป็นกรรมการสมาคมเนี่ยมี สี่ คน แต่ไอ้ ไอ้ สี่ คนเนี่ยนะ เขาก็ได้มีการสอบถามกันแล้วว่า ไม่มีใครไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะ เอ่อ และที่สำคัญก็คือไอ้เลขบัญชีที่ให้มาเนี่ย
พี่ก้อง
เลขบัญชีที่ให้มาเนี่ยไม่ใช่
อย่างนี้นะ เอาล่ะ อันนี้เขาก็ชี้แจงนะ
อืม
แต่เอาจริงๆอ่ะ สมมุติว่านะ สมมุติว่าหนิงเนี่ย เป็นคนที่รับเงินน่ะ สมมุตินะ
อืม
หนิงจะบอกไหมว่า
อา
อ๋อ หนิงเองแหละ
ใช่
หนิงจะแจ้งสมาคมไหมว่าอ๋อ
ๆ ไปรับมาเอง
วอแหวนที่ว่าคือหนิงเองแหละ
เออ ไม่มีหรอก
มันไม่มีทาง
นะ
และรวมถึงเลขที่บัญชีเนี่ย
เออ
เราไม่มีความจำเป็นต้องเปิดเผยทุกบัญชีของเราที่เรามีไงคะ ถูกไหมคะ
เออ ใช่
ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย สมาคมจะรู้ได้ยังไงว่าบุคคลคนนั้น คนที่เป็นสมาชิกของสมาคม มีเลขที่บัญชีอะไรบ้าง
อืม
มัน อันเนี้ยคือมันก็ว่าไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นก็เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือคืออันนี้อันนี้ต้อง ต้องใช้คำพูดของ ของใครนะ บิ๊กต่อใช่ไหมที่บอกไอ้เส้นทางการเงินเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์
อืม
มันตรวจสอบได้
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เอ่อ จะกี่
ค่ะ
จะบัญชี จะบัญชีที่เปิดเผยไม่เปิดเผยเนี่ย แต่ ร ในระบบของธนาคารมันมี มันตรวจเช็กได้
ค่ะ
เออ นะ ไปถึงใครอะไรยังไงเนี่ย
ใช่
โอ้ งานนี้เนี่ยนะ โอ้โฮ
ค่ะ
นี่เขาเรียกภาษาศัพท์สำนวนสมัยเก่า ไม่รู้หนิงเคยได้ยินหรือเปล่า นี่ระดับไฟไหม้สำเพ็งเลยนะ คือ คือ คือที่บอกไฟไหม้สำเพ็งเนี่ยมันเป็นสำนวนนะ คือสำเพ็งเนี่ยร้านค้าเยอะมาก เพราะมัน เวลาไฟไหม้มาทีมัน โอ้โฮ มัน มันเสียหายเยอะ เนี่ย
เออแหม
นี่ทั้งร้านตำรวจ ทั้งร้านสื่อมวลชน ร้านนักข่าว โอ้โฮ
แล้วนี่นะทนายตั้มบอกว่าผมจัดเต็มอยู่แล้วครับ
ยับเยินหมดเลย
เพียงแต่ผมเป็นทนาย ผมก็ต้องระมัดระวังในการเปิดเผยข้อมูลในระดับที่พอดีกับการไม่ถูกฟ้อง
อืม
แต่
อืม
แต่ข้อมูลผที่ชื่อผบตรเมื่อกี้ อันนี้คือแบบระมัดระวังแล้วใช่ไหม หรือว่ายอม
นี่นี่นี่คือข้อมูลที่พอดีแล้ว
เออ พอดีแล้ว <chuckles>
เออ ที่พอดีแล้ว นะ
เพราะว่าเพราะว่าชื่อตำรวจเมื่อกี้
ก็คงมั่นใจอะ
ชื่อตำรวจเมื่อกี้หลาเลยนะ
เออ
<chuckles>
เออ คือ คือชื่อดาบจะเป็นชื่อเล่นใช่ไหม
เออ
ดาบยาวดาบอะไรนะ
ค่ะ
ใช่ไหม แต่ชื่อ ผบ.
ค่ะ
ตร. นี่ใส่เต็มเลยนะ
พี่ก้อง แต่ว่าเมื่อกี้ที่พูดถึงระบุชื่อคนสนิทน่ะ มีชื่อจริงด้วยนะคะ มีชื่อจริง
อ้อ
มีตำแหน่งด้วยนะ ใน ใน ในชาร์ตที่ทนายตั้มออกมาเปิดเผยเมื่อกี้ ระบุ นี่เห็นไหม เห็นชื่อไหมคะ
อ้อ
เนี่ย
ๆ ๆดาบยาวชื่อ
นี่ดาบยาวก็ระบุชื่อตำแหน่งอะไรเสร็จสรรพเลย
ชื่อจริง เออ รองฟางก็ชื่อจริงหมดเลย
เออ
นะ
อันเนี้ยก็เลยแบบ อันนี้คือทนายตั้มแบบ ระมัดระวังแล้วใช่ไหม หรือว่ายังไงยังไงก็คิดว่า
ก็ ผมว่าเขาก็คงคงมั่นใจ
พร้อม พร้อมใช่ไหม
อืม อืม
พร้อมที่จะโดนแน่ๆ ใช่ไหมคะ
เออ
หรือหรืออย่างหนึ่งก็คือ
อ้าวนี่ๆ
อ่ะ ค่ะ พี่กองว่าไงคะ
มี มี มีข้อมูลเรื่อง เรื่องวอแหวน เมื่อกี้ เมื่อกี้ผมหา หา หาไม่ทัน นี่น้องยิมหามาให้แล้ว อีก ไอ้ประเด็นเรื่องอุปนายกชื่อวอแหวนนะ แล้วก็เลขบัญชีเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ย เอ่อ สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ยืนยันไม่ใช่คู่ขัดแย้งกับเจ้าของโพสต์ หมายถึงทนายตั้มเนี่ยนะ แต่จากการตรวจสอบเนี่ยที่บอกว่าอุปนายกชื่อวอแหวน เอาเลขบัญชีด้วยไหมเนี่ย บอกบัญชีธนาคารกสิกรเนี่ยนะ ปัจจุบันกรรมการบริหารชุดปัจจุบันเนี่ย ปี หกเจ็ดถึงหกเก้า เนี่ยนะ เอ่อ เริ่มทำงานตั้งแต่ ห้า มีนาคม ปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย มีกรรมการขึ้นชื่อ เอ่อ ชื่อขึ้นต้นด้วยวอแหวนมี สี่ คน หนึ่ง คือนายวัฒนชัย ยะนินทร เป็นอุปนายกฝ่ายสวัสดิการและสมาชิกสัมพันธ์ จาก Manager ออนไลน์ สอง นายวีรพจน์ อินทรพันธ์ รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศจากไทยรัฐ สาม นายวรพล เพชรสุด นายทะเบียนจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ สี่ นายวิษณุ นุ่นทอง กรรมการฝ่ายสิทธิเสรีภาพ และการปฏิรูปสื่อจาก The Better นะ จากการตรวจสอบภายในทั้ง สี่ คนเป็นกรรมการบริหารเนี่ย ยืนยันในความบริสุทธิ์พร้อมให้ตรวจสอบและไม่ได้รับเงินและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใด พร้อมเรียกร้องให้ผู้โพสต์เปิดเผยชื่อนามสกุลของบุคคลดังกล่าวที่อ้างตัวย่อวอแหวนเพื่อความชัดเจน ส่วนกรณีระบุเลขบัญชีธนาคารกสิกรไทย เจ็ดห้าแปด เอ็กซ์ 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 จากการตรวจสอบฝ่ายบัญชีสมาคมยืนยันว่าสมาคมไม่ได้ใช้บัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับใช้เพียงธนาคารไทยพาณิชย์คือไอ้เลขบัญชีเนี่ยเข้าใจว่าทนายตั้มไม่ได้หมายถึงบัญชีของสมาคมนะหมายถึงบัญชีของคนชื่อวอแหวนใช่ไหม
ใช่
ใครเขาจะจ่ายส่วยให้สมาคมล่ะ
<laughs>
เอออันอันนั้นไม่ใช่ประเด็นแต่ประเด็นคือโอเคแหละเขาก็บอกว่าคุณระบุชื่อมาเลยเขายินดีให้ตรวจสอบคนที่มีชื่อวอแหวนสี่คนที่เป็นกรรมการบริหารน่ะ
คืองานนี้นะ เจนคิดว่างานเนี้ยที่ทนายตั้มกล้าเปิดหน้าชนขนาดเนี้ย แล้วระบุชื่อเสียงเรียงนามขนาดเนี้ย แปลว่าเขามั่นใจในพยานหลักฐาน และรวมถึงเส้นเงินที่ไปถึงบุคคลต่างๆ
อืม
ไม่งั้นเขาไม่กล้าเปิดขนาดนี้หรอก ซึ่งนั่นแปลว่าอะไร
เออ
แปลว่าถ้าเขาถูกฟ้องขึ้นมาเนี่ย เขาจะสามารถเอาหลักฐานที่เขามีอ่ะ เอาไปยืนยันเป็นหลักฐานได้ไงว่า ก็เนี่ยมันมีหลักฐานอยู่ในมือของผม
อืม
แต่ไอ้ไอ้ส่วนที่มาของหลักฐานนั้น
อา
อันนั้น อันนั้นยกไปอีกเรื่องนึงนะ อันนั้นยกไปอีกเรื่องนึงว่าได้มาจากใครนั้นอีก
อา
อีกเรื่องนึงนะ แต่ถ้าถูกฟ้องขึ้นมาจริงๆอ่ะ เขาจะต้องเอาหลักฐานทั้งหมดอ่ะ ไปเป็นหลักฐาน ไปเป็นเนี่ย ว่าก็นี่ไงผมมีข้อมูลแบบนี้เป็นวิทยาศาสตร์เชื่อพิสูจน์ได้ เนี่ย มันอยู่ที่ว่าคนที่ถูกกล่าวหา ถ้ามั่นใจจริงๆนะ ถ้ามั่นใจจริงๆว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ได้รับเงินหรือไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ย
อืม
ฟ้อง เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง
อืม
ต้องฟ้อง อืม
อาเนี่ยครับมาโอ้โฮมีหมดเลยเนี่ยสลงสลิป
นี่ สลิปมาหมดสลิปมาหมด
โอนเงิน โอ้โฮ
เนี่ย เนี่ย ถึงบอกว่า เขาก็ค่อนข้างมั่นใจอ่ะ เขาถึงกล้า แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คนที่เอาข้อมูลระดับนี้มาให้อ่ะ ใคร
คือคือดูจากหลักฐานนะนอกเหนือจากมีสลิปแล้วนะมีภาพจากกล้องวงจรปิดตอนไปกดเงินที่ไหนอะไรยังไงนี่มันเป็นไม่ได้เป็นการทำงานของตำรวจเอ่อแบบ
อืม ตำรวจนี่พี่ก้อง
ฝ่ายสืบสวนสอบฝ่ายฝ่ายสืบสวนน่ะ
แชท แชทคำสั่งหัวหน้าเนี่ย เมื่อกี้ยิมเมื่อกี้
เออ
เอาแชทมาเลยอะ แชทคำสั่งหัวหน้าให้ฝากเงินสดให้บัญชีม้าของดาบยาวอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยวันที่วันเทอร์สลิปบัญชี
อืม
ใครที่จะเอามาได้ขนาดนี้คะ โอ้โห งานนี้ ดับเครื่องชนค่ะ
อืม